เอ้าจังหวะนี้มูมัดดักได้มูมัดให้มาโล่งๆแล้วก็ได้ยิงดู เรียบร้อยครับโอ้โหอิทธิชาครับยิงให้กับไทยเราขึ้นนำแล้วให้ อารอนยืนห้อยเป็นคนสุดท้ายก่อนอารอนจ่ายติดแล้วลูกนี้ยิงเลยแล้วก็ ยังไงเข้าไปแล้วครับแบบนั้นโอ้โหนี่แหละครับการพยายามขึ้นมาของซาอุดิอาระเบียครับถ้าพลาดก็เสร็จเลยครับมาอีกแล้วครับ แล้วคราวนี้มีโอกาสเราก็จะยิงโอ้โหไล่มาเหมือนกันครับนั่นแหละครับเป็นจังหวะของอารัสมารีครับซัดให้กับซาอุดิอาระเบียครับไล่ไทยมาแล้วให้อับดุลลาอาลีเล่นเลยครับลองยิงดูโอ้โห โอ้โหลูกนี้หมดสิทธิ์รับเลยนะครับอารุธ 2-2 แล้วครับ ธีรพัฒน์ให้อิทธิชายัดมาครับหาเหลี่ยมแล้วพลิกได้ด้วยโอ้โหยิงติดบล็อกอีกทีแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โหเอาจนได้ครับจังหวะยกลูกนี้ครับ 3-2 จากวรศักดิ์
โอ้โหยิงทีแรกเนี่ยไปติดบล็อกนะครับแล้วจังหวะที่2เนี่ยก็ถือว่ามีโชคเล็กๆเหมือนกันแหละครับ